DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า พอดแคสต์ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าของคุณในตลาดโลก จัดโดยสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
สวัสดีครับ ผมสราวุธ กลิ่นสุวรรณ หัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมนวัตกรรมเพื่อการค้า ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการสร้างแรงบันดาลใจ ใส่นวัตกรรม สร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้าไทย พร้อมออกไปสู้ศึกในตลาดโลกกับพอดแคสต์ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้าครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพัชรมนตระกูลทิวากรนะคะ นักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการพิเศษ กลุ่มงานส่งเสริมแบรนด์ประเทศด้านการค้าค่ะ เราคือพอดแคสต์จากสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ค่ะ
วันนี้นะครับจะพาคุณผู้ฟังครับไปประเทศญี่ปุ่นเทพแห่งนวัตกรรม
เทพมากใช่
ครับคุณพัชรมนว่าไหมครับคนเราอ่ะถ้ามีเชื้อครีเอทีฟอยู่ในตัวจะสภาวะไหนยังไงก็เป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงผลักดันให้เขาคิดค้นนวัตกรรมได้ตลอด
ค่ะ ใช่ค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีความครีเอทีฟนะคะ แต่ว่าถ้าเรารักที่จะเรียนรู้หรือว่าติดตามข่าวสารใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ บวกกับความเชี่ยวชาญในสายงานของตัวเองเนี่ย ก็สามารถจะคิดค้นอะไรใหม่ๆได้เหมือนกัน เหมือนกับนวัตกรรมที่เราจะนำมาเสนอในวันนี้ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของหน้ากากอนามัยนี่แหละครับญี่ปุ่นก็เป็นประเทศหนึ่งนะครับที่ยังต้องตั้งการ์ดสู้กับโควิดแม้จะผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ไปแล้วแต่ก็มีการระบาดของเชื้อรอบใหม่มาอีกหน้ากากอนามัยยังเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชาวญี่ปุ่นครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะน่าสนใจนะคะ หน้ากากอนามัยธรรมดาธรรมดาที่ดูเหมือนไม่น่าจะใส่เทคโนโลยีอะไรได้มากมาย แต่ว่าคนช่างคิดเทพนวัตกรรมแบบชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ยังสามารถใส่นวัตกรรมเพิ่มฟังก์ชันเพื่อที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับหน้ากากของเขาได้อีกเนาะ
หน้ากากอนามัยแบบล้ำๆของญี่ปุ่นครับมีอยู่หลายแบรนด์นะครับไปดูของ
ค่ะ ค่ะ
Uniqlo กันก่อนเลยครับ Uniqlo เขามีเสื้อ AIRism อยู่แล้วซึ่งเป็นเนื้อผ้าดูพิเศษระบายความชื้นความร้อนได้ดี
ค่ะ
เขาก็เอาเนื้อผ้านี้นะครับมาผลิตหน้ากากซะเลยเป็นหน้ากากรุ่น
อ่าฮะ
AIRism ทำจากผ้าสามชั้นที่มีเส้นใยพิเศษนะครับพร้อมแผ่นกรองอากาศนำไปซักใหม่ได้ถึงยี่สิบครั้งนะครับ
ค่ะ โอ้
ขายเป็นแพ็คแพ็คละสามชิ้นนะครับราคาเก้าร้อยเก้าสิบเยนหรือประมาณสามร้อยบาทไทย
ค่ะ ค่ะ ไม่แพงเกินไปเนาะอ่า
ใช่ครับปรากฏว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะครับคนต่อคิวซื้อยาวเหยียดนะครับร้านออนไลน์ก็ถึงกับเป็นเว็บล่มเลย
โอ้ ขนาดนั้นเลย
ครับหมดเกลี้ยงในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเลยครับคุณพัชรมน
ในยุคนี้นี่อยากทำธุรกิจแล้วให้คนมาต่อคิวซื้อจนล่มอย่างนี้จังเลยนะคะ
ครับ
อีกแบรนด์นะคะที่ล้ำพอๆกันก็คือมิซูโน่ค่ะคุณสราวุธ
น่าสนใจยังไงครับ
รู้จักไหมแบรนด์มิซูโน่
รู้จักดีเลยครับ
ค่ะ ผู้ผลิตชุดกีฬาและชุดว่ายน้ำรายใหญ่ของญี่ปุ่นเลยนะคะเขาอะพบว่าหน้ากากอนามัยแบบเดิมๆอะมักจะดูใหญ่ไม่เข้ารูปกับใบหน้าบางทีก็เลื่อนหลุดลงมาขณะที่ขยับปากพูดเคยเป็นไหมคะ
เคย
<laughs> ต้องแบบนะ เราต้องเอามือแบบขยับใหม่เรื่อยๆอยู่ตลอดนะ เขามิซูโน่ค่ะ เขาก็เลยเอาผ้ายืดที่ใช้ทำชุดว่ายน้ำเนี่ยแหละค่ะ มาผลิตเป็นหน้ากากซะเลย จึงได้หน้ากากที่ยืดหยุ่น แล้วก็เข้ารูปกับใบหน้า
น่าจะใส่สบายนะครับถ้าอย่างนั้น
มีสีให้เลือกเยอะด้วยค่ะ ยี่สิบสี่ แบบ แล้วก็ด้วยเนื้อผ้าที่เรียกว่า Ice Touch Ice ก็คือเย็นๆใช่ไหมคะน้ำแข็งเนาะ
ครับ
มันก็เลยระบายความร้อน แล้วก็ความชื้นจากเหงื่อ แล้วก็ลมหายใจได้ดีเป็นพิเศษค่ะ เหมาะกับสภาพอากาศร้อนชื้นในช่วงฤดูร้อนของญี่ปุ่น ก็เลยทำให้ขายดีไม่แพ้กัน
อืม
เว็บล่มเหมือนกัน อ่า
อ๋อแพงไหมครับ
ด้วยราคาเริ่มต้นรุ่นธรรมดาชิ้นละ เก้าร้อยสามสิบห้า เยนนะคะ หรือประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ ไม่ต่างกันกับ ยูนิโคล เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ชิ้นละ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เยนค่ะ สำหรับรุ่นเนื้อผ้าเย็นสบายพิเศษ
ก็ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยนะครับ
น่าสนใจมาก
ก็มาดูกันที่ชาร์ปกันบ้างนะครับ
ค่ะ ชาร์ป ชาร์ปอะไร ชาร์ปเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับชาร์ปเขาก็เอากับเขาด้วยเหมือนกันนะครับพอเกิดการระบาดของโควิดเขาก็มีการเปิดลายผลิตหน้ากากอนามัยนะครับ
โอ้โห ค่ะ ปรับตัวนะ อย่างเงี้ยเรียกว่าปรับตัวแรง
ใช่ครับซึ่งหน้ากากของเขานะครับไม่ได้เน้นเนื้อผ้าแบบเทพๆนะครับแต่เน้นที่มาตรฐานการผลิตที่สะอาดนะครับระดับสูงสุดเพราะเขาใช้เทคโนโลยีเดียวกับห้องที่ใช้ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ว้าว
ซึ่งต้องเข้มงวดระดับสูงสุดเรื่องความสะอาดนะครับ
ค่ะ
ปราศจากสิ่งปนเปื้อน
ค่ะ
นี่ก็ขายดีระดับเว็บล่มเช่นเดียวกันนะครับด้วยราคากล่องละสองพันเก้าร้อยแปดสิบ
อืม
เยนนะครับ
แพงขึ้นมาอีกหน่อยเนอะ
ใช่ครับหรือประมาณแปดร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะครับ
ค่ะ แล้วขายดีไหมคะ
ครับขายดีเลยนะครับจนต้องเพิ่มกำลังการผลิตจากวันละ หนึ่งแสนห้าหมื่น ชิ้นนะครับเป็นวันละ
โอ้
ห้าแสน ชิ้นเลยทีเดียวเลยครับ
โห เยอะมากๆจริงๆนี่ก็เรียกว่าแต่ละแบรนด์ก็เอาจุดแข็งของตัวเองนะคะ แบบความเชี่ยวชาญของตัวเองมาปรับให้เข้ากับยุคนี้ได้อย่างดีมากเลย ผู้ประกอบการไทยก็ต้องเร่งปรับตัวเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับเร่งเลยครับ
ทีนี้อย่างเงี้ยไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ เพราะว่าขนาดผู้นำตลาดหน้ากากอนามัยอย่างยูนิชามค่ะ ซึ่งก่อนโควิดจะมานะคะ เขาก็มีกำลังการผลิตอยู่ที่สัปดาห์ละประมาณ ยี่สิบ ล้านชิ้น แต่หลังจากโควิดระบาดให้ทายว่าเขาเพิ่มเป็นเท่าไหร่
อืมห้าสิบล้านชิ้นหรือเปล่าครับ
น้อยไปค่ะ มากกว่านั้น สอง เท่าค่ะ ก็คือ
โอ้โห
จาก ยี่สิบ ล้านชิ้นนะคะ เพิ่มเป็นสัปดาห์ละ หนึ่งร้อย ล้านชิ้นเลยค่ะ คุณสราวุธ
โอ้ โอ้โหมหาศาลเลยครับ
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังมีนวัตกรรมจากอุตสาหกรรมสิ่งทอของญี่ปุ่นอีกด้วยนะครับ
ค่ะ
อย่างเมื่อเร็วๆนี้นะครับบริษัทมูราตะหรือว่าบริษัทเทจินนะครับได้ร่วมกันพัฒนาผ้าผืนนะครับชื่อว่าพิสเล็กนะครับที่มีเทคโนโลยีพิเศษก็คือเวลาผู้สวมใส่ขยับตัวเคลื่อนไหวไปมานะครับมันก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้าอ่อนๆนะครับออกมาฆ่าเชื้อโรค
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ล้ำ ล้ำมาก อีกทีซิมันยังไงนะคะ
คืออย่างนี้นะครับก็คือว่าเวลาผู้สวมใส่ขยับตัวไปมาใช่ไหมครับมันก็จะมีการปล่อยกระแสไฟฟ้าอ่อนๆนะครับออกมาฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังสามารถขจัดกลิ่นบนผ้านะครับเขาก็ตั้งตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะนำไปผลิตเป็นเสื้อผ้าอีกด้วยนะครับเช่นเป็นผ้าอ้อมเด็กรวมไปถึงหน้ากากอนามัยด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ค่ะ โหอันนี้มัน เริ่มไปไกลมากแล้วนะคะ แบบนวัตกรรมขั้นสูงเลย นี่แหละค่ะ จากหน้ากากอนามัยธรรมดาธรรมดาเนี่ย เราใส่นวัตกรรมเข้าไปที่สามารถตอบ pain point ของผู้บริโภคได้ เราก็จะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่ม up ราคาสินค้าแล้วก็เพิ่มส่วนแบ่งในตลาดได้ค่ะอ่ะ ฟังแล้วใครมีไอเดีย ใครอยากปล่อยของหรือว่าอยากบุกตลาดญี่ปุ่น เรามีอะไรเอ่ย <laughs> โครงการดีๆนะคะ
อ๋อเต็มเลยครับโครงการของ ดี ที พี มีเยอะมากเลยครับคุณพัชรบลมีแนะนำโครงการไหนบ้างครับ
ค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำกิจกรรมนี้นะคะ ชื่อว่ากิจกรรมพัฒนาและส่งเสริมสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสู่ตลาดญี่ปุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษที่เรียกว่า
News Eco สองพันยี่สิบ ครับ
อ่าค่ะ กิจกรรมนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสร้างแบรนด์ประเทศในยุค Thailand สี่จุดศูนย์ ค่ะ เน้นการพัฒนารูปแบบสินค้า สอง ประเภท ก็คือสินค้าไลฟ์สไตล์ แล้วก็สินค้าแฟชั่นสิ่งทอนะคะ ด้วยการให้คำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ด้านการพัฒนาสินค้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ เพื่อที่จะพัฒนารูปแบบสินค้าของผู้ประกอบการไทยนะคะ ให้เหมาะกับความต้องการของผู้บริโภคแล้วก็เตรียมความพร้อมเข้าร่วมเจรจาธุรกิจ แล้วก็วางจำหน่ายในตลาดญี่ปุ่นต่อไปค่ะ
นับว่าเป็นโอกาสดีๆเลยนะครับสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจตลาดญี่ปุ่นนี้นะครับ
ใช่แล้ว
ยุคนี้นะครับเขาเน้นความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับยิ่งสินค้าของใครนะครับเป็น
ค่ะ
Green Product อยู่แล้วนะครับแนะนำให้ไปต่อยอดกับโครงการนี้ได้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูได้ที่ไหนนะครับคุณพัชรมน
ดูได้ที่เว็บไซต์ของสำนักเลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ ที พี ขีด ดีไซน์ ดอท คอม นะคะ ก็สำหรับวันนี้เวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้ว กลับมาพบกับ อี พี ใหม่ๆได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับพอดแคสต์ ดี ไอ ที พี สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้าค่ะ
แรงบันดาลใจเพื่อสร้างนวัตกรรมต่อยอดมูลค่าเพิ่มให้สินค้ามีให้คุณที่นี่แล้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยในตลาดญี่ปุ่นนะครับ
ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดี ไอ ที พี สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า ติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมดีๆ เพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ ที พี ขีด ดีไซน์ ดอท คอม หรือสายด่วน หนึ่งหนึ่งหกเก้า